ครับผมครับผมเพียรนาเชียงเคยครับกับ อี พี อะไรช่างแม่งเหอะครับผมลืมแล้วครับวันนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์ที่จีนกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่จีนเป็นไงครับ พร้อมแล้วติดตามชมกันเลย
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใครจากบ้านไปเราราดขันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึงดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัวถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทยคนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำสงน้ำพระให้ใจร่มเย็นลาโกรธให้เป็นลาโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง นับร้อนลงไหลไปกับน้ำ หน่อยนี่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 หน่อย หน่อยนี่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 หน่อย ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย ตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อย fuck you fuck you โชว์ fuck you โชว์นิ้วกลางนิ้วกลาง อะไรอ่ะ ไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะเนี่ยเร็วสวัสดีสวัสดี พนมมือพนมมือไหว้กับประเพณีไทย
ของความดีงามอย่างไทย
ติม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  ติม ครับผมส่วนบรรยากาศเป็นไง เรา รดน้ำเราเสร็จแล้วครับ เราก็ไปเล่นกันสงกรานต์เลยครับผม ไปเลย
ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใครจากบ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึงดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งคันก็ยังไม่กลัวที่เดียวทั้งตัวก็อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทยคนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน
ครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับผมเป้ดูมากนี่ยังได้อยู่เลยครับ ก็วันนี้ก็ ก็ถือว่ามาช้านิดนึงก็แต่ก็ดีกว่าไม่มานะครับผมก็ ใครกลับบ้านก็ขอเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมก็ขอให้มีความสุขกลับบ้านปลอดภัยอยู่กับครอบครัวรักกันนานๆครับ
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เย้
สวัสดีค่ะเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเอ่อสงกรานต์นะคะ ของประเทศจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ จริงๆวันนี้ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ จริงๆมัน late มาแล้ว เจ็ด วัน
ใช่
เนาะ late มาแล้ว เจ็ด วัน แต่ว่าเอ่อเราเราดูไปทางนู้นนี่คะ ทางนู้นคือเลิศมากค่ะ ไม่หวั่นนะคะแม้ late มา เจ็ด วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราอวยพรนิดนึงแล้วกัน เราเราเป็นตอนนี้เราเป็นเอ่อครูพี่เลี้ยงนะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวก็เอ่ออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในวันสงกรานต์นะ ขับรถไปไหนมาไหนก็ระวังนะคะ เพราะว่าเอ่อเล่นกันใหญ่โตมากนะคะ ไม่ว่าทางประเทศไหนนะคุณมีอะไรไหม
ในขณะที่เราพูดตรงนี้ก็หลบหลบน้ำไปด้วยนะครับเพราะว่ามันสาดกันแบบสุดเหมือนกันจริงๆน้องก็ขอให้พรอวยพรแบบ
ถูกต้อง
<laughs> อวยพรวันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกคนก็เริ่มต้นในสิ่งดีๆนะครับ เป็นปีที่มีความสุขแล้วก็ happy
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ泼水节快乐
บ๊ายบาย
บา
เย
ย
再见。
้